สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนไทย เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนแรกๆครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่นาริตะนะครับผมมาเบิงทีมซาง ทีมช่างน้าชัย ทีมช่างป่องนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ไปทางนี้มันคือไหมทางนี้ทางนี้
โอ้พี่น้องแล้วสร้างสร้างให้เบิงพี่น้อง โอ้ขึ้นเร็วเถอะป่อง มึงสองเขาเลยสามสอง แต่เดี๋ยวใส่เบิร์ดเขาจะจะเท่ทีเดียวเล่นปะ อืม ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อื่นก็จะเท
ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทีมช่างนะครับ ทีมช่างป่องทีมน้าชัยนะครับผม โอ้คำมากคือแดดลมลมตกดีเลยจังเว้นขึ้นแดดเนาะ
ผู้รับเหมามัน
ผู้รับเหมาพี่น้องผู้รับเหมามาพี่น้องคนละคุณ
เหมาแล้ว
ผู้รับเหมามาแล้วพี่น้องละ
ผู้รับเหมาแล้ว
เป็นตะโตอยู่มาแล้วตกรถทางเขาคาเฟ่แล้วล่ะ บ่ตื่นแล้ว แต่กี้นะอยากจะฝนด้วยนะใช่เนาะ อยากจะฝนตกจิตเท่ย่ำแรงกระจอบจะฝนนะพี่น้องมีรูปดาวด้วยนะครับผมเนี่ย เอฟ ซี เก้าสิบสามทำแล้วนะครับผมขอไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจทีมสร้าง สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีคุณดารุณีด้วยนะครับผม เขาแบบพี่น้องเขาแบบ เรียบร้อย บรรยากาศดีโอ้พี่น้องแล้วลุงกินน้ำนะครับลุงกินน้ำสวยมากนะครับ เออเป็นปอบว่าฝนตกบ่อยฝั่งทั้งหมดนะคุณ ไม่มีลูกกินน้ำ โอ้แสดงว่าฝนตก สวัสดีค่ะช่างน้อยกทมฝนตกหนักค่ะโอ้ครับผมแมนแมน ทั้งหมดไม่ลุงนะพี่น้องลุงกินน้ำหนาหนาหนาจากฝนติดตกครับพี่น้องครับ จะใส่แบบสุดตรงนี้ก่อนนะครับผมก็จะได้เทปูนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างล่างครับ
นี่ตามเสาเด้อ มันคดนะตามเสาเขาว่าเขาเทขั้นไปแล้วมันเสาเสาอย่างโง่
<laughs> ช่างป่องช่างป่อง
เสามันจะโง่นะ
ครับผม
เสาอย่างโง่ๆอยู่
เนี่ยเขาจอดใส่เสาประตงเนาะอันนี้อันนี้เป็นผู้รับเหมาเก่าที่พี่น้องเฮ็ดไม่ใช่ช่างป่องทำนะครับผม นะครับผู้รับเหมาเก่า
เขาเขาเท
ผู้รับเหมา เนี่ยสวัสดีค่ะช่างน้อยสวัสดีครับผมสวัสดีคุณดูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าท่านด้วยนะครับผม สมุทรปราการฝนตกหนักมากๆค่ะโอ้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีคุณพา พาวิราชด้วยนะครับผมสมุทรปราการตกหนักมากค่ะโอ้แสดงว่ายุ่งทั้งกรุงเทพภูมิปราการฝนตกหนัก
นั่นแหละผู้รับเหมา
ไอ้ช่วงไอ้มองที่บอดเป้นั่น
ผู้รับเหมาเขาจะ
ไปไปล่ำคือช่วง
เขตนะ
แถวๆอัน พัทยาก็ตกหนักตอนนั้น
เขาเรียกผู้รับเหมา
โอ้ผู้รับเหมาฝนตกเกินผู้รับเหมาเห็นปะ
พวกงานก่อสร้างถ้าผลมาก
ลุงกินน้ำสวยจังขอบคุณครับนะครับลุงกินน้ำพี่น้องนะ ฝนน่าจะตกทางนั้นนะพี่น้องเนาะฝนน่าจะตกทางนั้นนะฝนไม่ตกโดยช่างน้อยกำลังมาพี่น้องฝนกำลังสิมาพี่แล้ว
เท่าไหร่ดอก
ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้วนะครับกำลังจะมา สวัสดีคุณวรดาด้วยนะครับผมโคราชตกหนักมากโอ้เมียนเมียน ขอบคุณครับผมสวัสดีคุณดารุณีด้วยนะครับผม สวัสดีคุณดูสองร้อยสิบสองท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมตอนนี้เพจช่างน้อยสามารถเปิดสั่งได้แล้วนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี นะ อันนั้นอ่ะ รับซับตัว <laughs> รับมึงนะทานเกิน <laughs> สี่สิบแปดกับสิบสองเป็นหกแล้วมั้ยบ่ โอเคเกินไหมถ้าเกินมา <laughs> เหลือท่าน ครับพี่น้องไปกดเงินมาให้ทีมช่างน้าชัยนะครับผม เพราะว่าบอสแพลโอนมานะครับ ทีมช่างน้าชัย ไปตลาดนัดพอดีครับพี่น้องก็เลยกดเงินมาให้สร้างครับผมสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าบาริสต้าของเราบาริสต้าคนสวยของเรานะครับผมทั้งสองคนนะครับ น้องบีกับน้องเก๋นะครับผม หมู่บ้านเศรษฐกิจฝนตกหนักจ้ะโอ้ครับผมขอบคุณครับ สมบัตินั่นปะ สุดยอดมาก เคหะตกหนักมากค่ะอ๋อขอบคุณครับสวัสดีคุณนงคารนะครับผม หมู่บ้านเศรษฐกิจฝนตกหนักมากขอบคุณครับสวัสดีคุณแตงกวาด้วยนะครับผม สมุทรปราการก็ตกหนักมากโอ้แต่เดี๋ยวว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกที่สุดนะ เราดูทั่วประเทศฝนตก แถวแถวยโสธรกำลังสิมาพี่น้องคุณละหมอกำลังสิมาคุณ มืดมาแล้ว หิวหิววันนี้เราหิว เราหิวด่าหันหน้าหันหน้าเราหิวไปไหนลูกมามานี่ ไปไหนไปไหนเนาะมาด่าหันหน้า มานี่แล้วมานี่เร็วมานี่เร็วไปไหน กำลังอ้วนพี่น้องเมื่อกี้เพิ่นติดสาวพี่น้องเป็นช่วงไม่ว่า ช่วงผสมพันธุ์นะครับติดสาวจอยมากินอาหารเลยนะครับ อนุมัติให้หน่อยค่ะช่างน้อยครับผม สวัสดีคุณ เดี๋ยวจะแจ้งเขาได้นะกลุ่มเขาได้พี่น้องเด้อนะครับ ฝนราชการตอนฝนราชการตอนเลิกงานฮ่าฮ่า ตกหนักเลยแม่นแม่นครับผมตอนเลิกงานตกค่ำ <laughs> แต่คุณหญิงบัวด้วยนะครับผมชมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ตอนนี้ตกมากอะเออเจ้าครับพี่น้องทางเขาคาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทางเข้าคาเฟ่นะครับ บทเละไปยังครับพี่น้องเดี๋ยวพาชมอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ยามแลงตอนเย็นๆนะพี่น้อง กรุงเทพก็ตกแรงจากชนะโอ้แสดงว่าฝนเริ่มตกได้ชั่วโมงเยอะพี่น้องฮะ อยู่บันอยู่บันหินเหล็กไฟกำลังสิมากครับพี่น้องคุณนะคุณมืดมากคุณนะกำลังมืดมาก หิว นี่ครับบริเวณด้านหน้านะครับผมเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เก็บงานนะครับผมอันนี้บ่ทันอีกอันนะครับผม แล้วใช้เรื่องเฮ็ดไอ้เฮ็ดกำแพงก่อนเพราะว่าจะเอา ให้มันสุดที่เอาเทปูนต่อไปหั่นครับพี่น้องเวลารถเดี่ยวโค้งมันจะไงครับพี่น้องครับ ส่วนคุณกิ่งแก้วด้วยนะครับบางบอลตกหนักมากจ้าโอ้คนเริ่มตกทั่วประเทศแล้วตอนนี้ ปทุมตกหนักเลยช่างน้อย ฝนมันไม่มีฝนมีทั่วประเทศเลยพี่น้องเนาะ ฝนกำลังตกมา เดี๋ยวพาดูทางมุมยาวๆนะครับที่เทเสร็จแล้ว นะครับผม นี่น้ำน้ำมันถึงมาแอ่งนี่พี่น้องนี่ น่าจะเป็นแอ่งกระทะตรงนี้นะครับผมทางซ้ายก็มานี่ทางขวาก็มานี่นะครับผมนะครับ ก็ได้ใส่ท่อยางหนาเลยครับพี่น้อง คือทางเข้าคาเฟ่นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สวัสดีคนดูสองร้อยสี่สิบเอ็ดท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวเฮ็ดไอ้กำแพงแล้วน้าชัยบอกว่าจะเอารถไถมาไถตรงนี้ครับพี่น้องไถแล้วก็ทำเป็นร่องน้ำนะครับตรงเนี้ยคุยกันกับน้าชัยว่า ทำเป็นร่องน้ำเอาพี่น้องคิดภาพว่าเอาท่อวิธีพาเครื่องพี่น้องนะครับ คล้ายๆกันสลับพี่น้องแต่ทำเป็นร่องน้ำแบบนั้นแหละข้างๆกำแพงนะครับผม วันนั้นมายืนดูนะครับผมมันจังแบบว่ามันจังบริเละครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ได้เบิ่งหมอลำฟรีเด้อ ครับผม หิวไปหิวหิว เอาเรือหลบรถหลบรถหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย <laughs> บอกรถรถแล่นใส่เสย น้องหิวขอด่าขอด่าขอด่า น้องหิวพาทัวร์น้องหิวไม่ได้มาหิวหิวหิว นี่รถทีมงานเรานะครับผม วันนี้ทีมงานเราไปที่ขอนแก่นนะพี่น้องนะครับ ตอนนี้บ้านใหญ่ก็เริ่มทาสีได้พี่น้องบ้านใหญ่ บ้านใหญ่นะครับ บ้านหลังใหญ่ เริ่มทาสีแล้วนะครับนวลตาดีเลยครับพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับตอนนี้ครบหนึ่งหมื่นกว่า sub แล้วเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับผม ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ support ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ หิวอย่าไปส่องข้างบ้านนะ <laughs> ครับผม สวัสดีค่ะช่างน้อยขอนแก่นก็ตก ก็ตกแต่ตกไม่นานอ๋อแสดงว่าฝนมีทั่วประเทศครับตอนนี้ครับเนาะ มีทั่วปูพี่น้องพี่น้องนะเมื่อกี้เมฆมาท่านไหลพี่มาละมาละพี่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะช่างน้อยขอนแก่นก็ตกแต่ไม่นานอ๋อครับผมหิวอย่าไปส่องข้างบ้านนะ <laughs> ดีใจด้วยนะขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอย support ช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจแล้วก็ช่างน้อยพาเพลิน เฟซบุ๊กนะครับผม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมใกล้จะนั่นแล้วครับตอนนี้เริ่มลงสีเกินสีเนาะสีแบบว่า ลงสีแล้วปั้นให้มันเนียน ปั้นให้มันเนียนแล้วก็สีจังลงร่องพื้นครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน คุณตาเพิ่นไปหาผู้สาวคุณหรอคุณนะหิวคุณนะ นี่คือบ้านใหญ่นะครับ ตอนนี้ช่างสีเข้ามาแล้วนะครับผม เหี่ยวเหี่ยวมานี่ลูกมา ไปกวนเขาพี่ ฝนมา สวัสดีคุณเอี่ยวด้วยนะครับผมดีใจด้วยค่ะ สมุทรปราการตกหนัก ขอบคุณครับคุณผักบุ้งสวัสดีคุณผักบุ้งด้วยนะครับผม จักหน่อยกัดเทลงมา คืออยู่ครับพี่น้องคืออยู่คืออยู่คุณละ มันตั้งเข้าว่าละฝนคุณตั้งเข้าว่าละเทมาแท้แล้วครับผม แสดงฝนมีทั่วประเทศเดี๋ยวนี้ มันจะมีบอลส่วงเจ้าน้อยนี่พายแม่นฝนตกหมดแรงพี่น้องป่าลงดีได้พี่น้องวันนี้ ป่าลงดี อ่าสิบสร้างก็ท่าสีแล้วครับพี่น้อง วันนี้กับเขามาสองร้อยได้พี่น้องวันนี้วันนี้กับสร้าง <laughs> มันเป็นสีร่องพื้นได้พี่น้องเขาเอิ้นสียังล่ะ สียังเหรอสีเจ้าบอกใครไหม
กิมครับ
ฮะ
กิม
เอาสกิมเป็นปะ
กิมโคตรครับ
อ๋อแบบว่าถ้าเห็นแล้วเขาจะปั้นให้มันเนียนยังร่องร่องพื้นเนาะอืมนี่ครับพี่น้อง พี่สกิมสกิมแมนแมนถ้าแล้วปุ๊บก็สิปั้นให้มันเนียนจังสิร่องพื้นอีกตะกอนพี่น้องมันนี่ นะครับ บ้านใหญ่นะครับ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ ซ้ายไปหน้าไปเบิ้งมาพี่น้องว่าไปเบิ้งเบิ้ง สร้างคุณละเมา ช่าง คุณละเมาเป็นจะสร้างเป็นจะสร้างได้สำเร็จเลยพี่น้อง โอ้ย นี่คือสระว่ายน้ำนะครับผม ที่ผู้รับเหมาเพิ่นเฮ็ดไว้ได้ซ้ำนี่แหละ ช่างอันนั้นนะ ช่างอันนั้นละ นะครับ พี่น้องคงหูจะเนาะ นั่นนี่ก็ทานั่นนี่ก็ทาสีแล้วครับพี่น้องนั่นนี่ก็ทาสีแล้วนะครับ ทาสีแล้วนะครับผม สวัสดีสวัสดีค่ะช่างน้อยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่กัญญาวีด้วยนะครับผม เรือน เฮือนไผ่ไอ้น้อย โอ้เฮือนไอ้บ้านของคนในบ้านฟินแลนด์ของอันนั้นบอดแพรวพราวนะ บ้านแพรวพราวแสงทองบ้านฟินแลนด์นะนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูอยู่ลมสัก ดูอยู่ลมสักครับขอบคุณครับสวัสดีคุณ คุณอะไร สวัสดีคุณแหล่ลมสักด้วยนะครับผมบอกฝนมาตกอุดรนะจ้าสร้างหน่อยฮ้อนครับครับผมแต่ว่าอยู่นี่ก็ว่าตกสามหมื่นเลยครับพี่น้องสามวันนี้ไปตกตั้งแต่เท เททางเขาครับผมบ่ตกเลยนะครับกำลังเริ่มเริ่มตั้งเขามาแล้วนะครับ ตัวบ้านก็ดีกันทีเดไปหาลัดป่ามาเลี้ยง ให้มันฝนตกหมดแรงนี่บ่พี่น้องป่าโล่งลีโล่งตรงนะครับมาเลี้ยงนี่จำได้ไปหาไต่กบบ่นี่ ป่าบืนมานี่พี่น้อง เพราะว่าบ้านสร้างน้อยมัน มันถนนค่อนทางแดงเขาได้ได้ดงมันเป็นทางแดงนะครับพี่น้องหาลัดป่าป่าที่เบอร์นี่ทั้งนี้พี่น้องเต็มบดีน้ำไหลมันทางนี่ปลาปลาคอปลาดุกนี่หน้าบ้านบอสแพ้วเนี่ยครับ นี่เรียนหน้าบ้านบอสแพ้วปลาเยอะมากนะครับผมนี่ เพราะว่ามันออกมาจากไข่หน้าครับพี่น้องนะครับ ย่างฝนตกว่าเบิ่งอยู่เต็มอยู่คนครับผมนี่ครับ กระปูกระปูพี่น้องกระปู กระปูกระปูกระปูใต้ทาง ปู กระปูกระปู ช่างน้อยไก่มืออย่าลืมหวยเด้อครับผมครับผมเดี๋ยวผมสิถามให้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าทีมช่างที่มาทำโกดังของ โกดังของผู้บ้านฟินแลนด์นะครับรวมพื้นที่สิบสามไร่เพิ่นมานอนบ้านเช่าขึ้นแรกเพิ่นฝันดีเพิ่นได้เลขเด็ดครับพี่น้องนะครับผมเพิ่นถามอยู่ว่าได้เลขตัวไหนโอ้เพิ่นถามผมอยู่ว่าบ้านเลขที่ตัวไหนครับผมนะครับ บ้านเลขที่ตัวไหนนะได้เลยครับผมนั่นนะเลขตัวนั้นละนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกครับผมเดี๋ยวผมไปถามไปตอบ เพิ่นฝันดีแห้งพี่น้องเพิ่นถามอย่าลืมเด้อแล้วว่า แต่ว่าส่วนมากไอ้ทีมสร้างไปต่างถิ่นส่วนมากจะฝันนะพี่น้องเนาะ จะฝันเลขดีนะครับผมเพราะว่า เจ้าที่เจ้าทานให้เลขเที่ยคนถือเลขไม่เห็นหนึ่งเรื่องเทียมพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวด้านนาครับผม โอ้พี่น้องรถโมบายครับพี่น้องนะนาดิตะนะครับ <laughs> หลังจากที่เราออกงานออกบูธ ไปพัทยาเข้ามาพี่น้องตอนหน้ากำลังเก็บทำความสะอาดนะครับผม สวัสดีครับบ่าวดอนนา ไลฟ์สดจ้า
บ่พื้นบ่ได้ตรงไหนว่าสิบ่พื้นอยู่
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เสือช้าง
มามามาออกแห้ง
เหี่ยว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 ไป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  ไปดังเดี๋ยว เมียนไปกดเงินเข้ามาให้นะใช่ก็เลย พาเอฟซีเลาะเงินนี่แหละบอสโดดมากนะ หิวหิวเอาเลยหิวจากกันหิวจากกันเลย จากกันเลยนั่นไงนั่นแหละเอาเลยนั่นแหละพี่น้องหิวจากกันแล้วหัวนะหัวนะหัวนะ หมาข้างบ้านพี่น้องโอ้หมาหมาในหมู่บ้านละ สมุทรปราการตกหนัก มากตอนนี้อ๋อครับผมสวัสดีคุณวินิตนะครับผม แม่นเนี่ยพี่น้องตอนนี้ฝนมีทั่วประเทศแล้วพี่น้องบ้านที่รถไฟกำลังกำลังตั้งเข้ามา โอ้โหนี่แห้งมืดครับพี่น้องนะคุณ แห้งมืดครับคุณนะ มืดมืดมากสวัสดี สวัสดีพี่ต้อยฮ่องกงด้วยนะครับผม ช่างน้อยเสาไฟเหล็กไม่เอาออกหรือจะได้จอดรถได้สะดวก เสาไฟเหล็ก อ๋อครับผม ทางทางมองกันนะบ่พี่น้องตรง โดมเหมือนบ่พี่น้องครับผม ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้แจ้งบอสให้นะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ทีมโซลาร์เซลล์ก็จะมาเดินระบบเต็มระบบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมโซลาร์เซลล์ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดระบบครับพี่น้องนะครับ โซลาร์เซลล์มาพรุ่งนี้นะครับผม น้าชัยทีมช่างน้าชัย คาเฟ่เฮา มันเดี๋ยวก็ดีเงียบอีกแล้วพี่น้องมันครับแสงทองฟินแลนด์เขาเงียบอีกแล้วนะครับตอนนี้เดินสายออกทัวร์นะครับผมไปทางผลแล้วพี่น้องไปทางขอนแก่นครับพี่น้องนะครับไปทางขอนแก่นนะครับผม สวัสดีคุณดูสองร้อยเจ็ดสิบท่านด้วยนะครับผม ครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนะครับผมขอขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปยกลังลงช่วยบ่าวดอนนาก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปรถไปยกลังน้ำลังหยังช่วยบ่าวดอนนาลงก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับผม พบกันไล่นาพี่น้องไล่นี่ขอจบไล่ก่อนทุกท่านเดี๋ยวขอกล่าวคำว่าโชคดีไม่ใช่และร่ำรวยสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ร่ำรวยนะครับผมเงินทองเด้อบ๊ายบาย